งานสิ่งใดงานสิ่งใด แม้ใครละเลยทิ้งปล่อยมัวแต่คอยเฝ้าแต่คอยหวังคอยแต่เกียรติโยนกองไม่มีเสร็จไม่มีเสร็จรับรองจำไว้ทุกคนต้องทำงานเราต้องช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน งานสิ่งใดงานสิ่งใด แม้ใครละเลยทิ้งปล่อยมัวแต่คอยเฝ้าแต่คอยหวังคอยแต่เกียรติ
สวัสดีครับนักเรียน ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชา การงานอาชีพชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับเป็นเรื่องของการดูแลเสื้อผ้านะครับครูคิดว่านักเรียนทุกคนเนี่ยคงจะรู้จักนะวิธีการซักผ้ารีดผ้า นะตากผ้านะครับเหล่านี้นะซึ่งบางคนอาจจะได้ทำเอง หรือบางคนอาจจะได้ช่วยผู้ปกครองนะครับนะแต่ว่าเพื่อให้ลดภาระในเรื่องของการซักผ้ารีดผ้าเนี่ยเราสามารถทำได้นะโดยการปฏิบัติตัวก่อนที่จะนำมันไป ซักไปรีดนะครับนะวิธีปฏิบัติที่เราควรปฏิบัตินะในชีวิตประจำวันของเราก็คือในเรื่องของ ขณะสวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยต้องระมัดระวังไม่ให้มันเปื้อนนะอย่าไปเล่นให้มันสกปรกมากนะเราควรจะรู้นะครับนะอย่าให้มันถูกของมีคมเกี่ยวขาดอะไรพวกนี้นะซึ่งมันจะต้องทำให้การรักษาในยุ่งยากเข้าไปอีกนะครับนะไม่ควรใส่ของหนักนะยกตัวอย่างเช่นมีดนะลงไปในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงนะเพราะมันจะทำให้ขาดได้ นะสำหรับนักเรียนบางคนชอบใส่เหรียญลงไปเนี่ยมันก็หนักเหมือนกันนะครับนะพยายามใส่แบงค์เยอะๆ นะครับอันที่3คือเสื้อผ้าเมื่อถอดแล้วจะสวมใส่ไปใหม่เนี่ยยกตัวอย่างเช่นเสื้อกันหนาวเนี่ยซึ่งมันจะซักยากเนี่ยนะครับแล้วควรจะแขวนนะอย่าแขวนไว้ในที่ตะปูนะครับควรจะใส่ไม้แขวนเสื้อ นะเพื่อที่จะให้มันได้อยู่รูปทรงนะไม่ต้องรีดใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะที่สี่คือสำรวจสัญลักษณ์นะที่มันติดมากับเสื้อผ้าเนี่ยนะครับนะเขาจะบอกวิธีการดูแลมาให้โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่เราซื้อ นะมันจะมีถ้าทำโดยผลิตโดยโรงงานเนี่ยก็จะมีป้ายสัญลักษณ์ติดมาให้เรื่องของการดูแลรักษานะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะได้พูดกันในรายละเอียดต่อไปนะครับ อันที่5คือสำรวจชนิดของผ้าที่เราซื้อมาในเสื้อผ้าที่เราซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะได้ดูแลได้ถูกต้องนะครับเหมาะสมกับผ้าชนิดนั้นๆนะครับ นะ ต่อไปก็คือต้องหยิบของที่มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงเนี่ยออกนะครับก่อนที่จะขจัดรอยเปื้อนนะและก็นำไปซักในรอยเปื้อนเหล่านี้นักเรียนเคยรู้มาแล้วนะครับว่าจะกำจัดได้อย่างไรนะรอยเปื้อนแต่ละอย่างก็จะกำจัดได้ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้นักเรียนได้ไปศึกษามาแล้วนะ นะอันที่7ก็คือขจัดรอยเปื้อนทันทีที่พบว่ามันเปื้อน นะเพื่อที่จะประหยัดแรงงานในการซักนะครับนะซ่อมแซมนะเสื้อผ้าที่มันชำรุดก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดนะครับแยกสีผ้าขาวผ้าสีนะครับแยกออกจากกันก่อนที่เราจะนำไปซักเนี่ยนักเรียนคงจะทราบเพราะอะไรลองเดาสิ นะเพราะว่าสีมันอาจจะตกใส่กันใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นควรจะแยกนะอย่างยิ่งเลยนะครับ อันที่10ก็คือศึกษาวิธีใช้วัสดุเครื่องมือในการดูแลเสื้อผ้าให้เข้าใจ นะใช้ยกตัวอย่างเช่นเตารีดเนี่ยจะใช้ไฟ แรงจัดหรือแรงน้อยนะผงซักฟอกอันนี้ใช้กับผ้าอะไรได้นะควรจะศึกษาให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะสุดท้ายคือเรื่องของการจัดเก็บเสื้อผ้านะไม่ให้เสียรูปทรงเนี่ยเราจะทำได้ยังไงนะเช่นการแขวนการพับเหล่านี้ดูด้วยนะครับ นะมันจะช่วยประหยัดเวลาในการซักในการรีดให้กับเราด้วยนะครับนะสำหรับเรื่องของการซักผ้านะครับปัจจุบันนี้เราจะนิยมซักผ้ากันด้วยเครื่องใช่ไหมแทบทุกบ้านจะมีเครื่องซักผ้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาก่อนที่จะซักเนี่ยเราก็ควรจะรู้จักวิธีปฏิบัติของมัน นะครับเช่นนะครับก่อนซักผ้าเนี่ยตรวจดูของในกระเป๋าก่อนนะครับว่ามีวัสดุอะไรตกค้างอยู่หรือเปล่าถ้ามีก็ให้เอาออกนะยกตัวอย่างถ้าเช่นสตังเหรียญเหล่านี้มันก็จะไปติดในเครื่องใช่ไหมหรือถ้ามันเป็นกระดาษทิชชู่มันอาจจะละลายออกมานะครับเละเทะออกมาแล้วมันจะไปเปื้อนไปติดกับเสื้อผ้าตัวอื่นอย่างนี้นะครับเราก็ควรจะเอาออกให้หมดก่อนนะครับนะกับเสื้อผ้านะเอาด้านในออกก่อนที่จะซักนะเพราะว่าบางทีกระดุมอะไรเหล่านี้มันอาจจะไปเกี่ยวไปพันกันอย่างนี้นะครับนะก็ควรจะกลับให้มันเรียบร้อยนะครับนะเพื่อให้ผ้าสะอาดอย่างทั่วถึงเนี่ยก็ควรจะใช้ผงซักฟอกที่มันเหมาะกับเครื่องนะแล้วก็ใช้สารซักฟอกนะครับ ป้ายบริเวณที่มัน เปื้อนมากๆนะเช่นคอเสื้อปกเสื้อก่อนนะก่อนที่จะนำไปซักนะครับนะเมื่อนำผ้าใส่เครื่องแล้วก็ดูด้วยว่าน้ำหนักที่เครื่องเขาบอกเนี่ยมันพอดีกับเสื้อผ้าเราไหมนะกะประมาณให้ถูกนะบางทีเครื่องมันจะทำหนักเกินไปแล้วมันก็จะไม่สะอาดนะครับ นะการนำสารซักฟอกอื่นๆมาใส่ในเครื่องซักผ้าเนี่ยต้องดูตามคำแนะนำของเครื่องด้วย นะครับนะเพื่อให้เสื้อผ้ามันสะอาดยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะแช่ผ้าทิ้งไว้ก่อนที่จะเปิดเครื่องนะครับนะตั้งการซักตามคำแนะนำของเครื่องซักผ้านะครับว่าผ้าไหนควรจะปั่นกี่นาทีใช้ผงซักฟอกเท่าไหร่ก็จะบอกเอาไว้นะครับเมื่อซักเสร็จแล้วก็ให้รีบนำออกจากเครื่องซักผ้านะอย่าปล่อยเอาไว้เพราะว่ามันจะทำให้อับชื้นนะแล้วก็เหม็นได้นะครับถ้าปล่อยไว้นานๆนะต่อไปถ้าเราซักผ้าด้วยมือ นะอันนี้ก็จะเป็นการประหยัดอย่างยิ่งนะเสื้อผ้า 2-3 ชิ้นอะไรเนี่ยเราสามารถซักด้วยมือได้ นะครับนะเราอาจจะซักเอง นะจะดีกว่าที่จะไปใช้เครื่องนะครับนะก่อนซักก็ต้องนำวัสดุที่ตกค้างอยู่ในเสื้อผ้าออกเหมือนกันกับใช้เครื่องนะครับ นะ แล้วก็สำรวจว่าเสื้อผ้านั้นมันชำรุดหรือไม่ นะเช่นมันขาดตรงไหนบ้างถ้าเราซักลงไปถ้ามือเราขยี้แรงๆอาจจะขาดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นควรจะซ่อมแซมมันก่อนนะ แยกผ้าขาวผ้าสีออกจากกันนะเหมือนกับเครื่องซักผ้านะครับนะชุดชั้นใน ถุงเท้าอะไรอย่างนี้ก็แยกออกมาก่อนนะเพราะมันสกปรกไม่เท่ากัน นะครับควรจะแยกซักนะครับ นะแล้วก็เทน้ำเปล่ากับผงซักฟอกเนี่ยแช่แล้วก็แช่ผ้าทิ้งไว้สัก 10-15 นาที นะเพื่อให้ผงซักฟอกมันซึมเข้าไปในเนื้อผ้าน้ำจะได้ซักออกได้ง่ายนะครับและคลายความสกปรกออกมานะขยี้หรือแปรงผ้าให้ทั่วบริเวณที่มันสกปรกนะครับโดยใช้สบู่หรือน้ำยากำจัดคราบ นะครับนะบีบน้ำออกนะครับหรือเราเรียกว่าบิดนั่นนะครับแล้วก็ไปซักในน้ำเปล่าสัก2 ครั้ง นะครับเพื่อให้มัน สะอาดนะครับแล้วอาจจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือไม่ปรับผ้านุ่มก็แล้วแต่นักเรียนชอบนะครับก่อนที่จะนำไปตากนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องของป้ายนะที่มันบอกว่าคำแนะนำว่าจะ ใช้อย่างไรกับเสื้อผ้าเหล่านี้นะครับในกรณีที่ซักด้วยเครื่องเนี่ย นะในป้ายที่เสื้อหรือที่กางเกงเนี่ยมันจะมีป้ายบอกเนี่ยจะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะถ้าเห็นเป็นรูปกะละมังแล้วมีน้ำเนี่ย นะ แล้วก็มีองศาบอกด้วยเนี่ยก็แสดงว่าเขาบอกว่าให้ผ้าเนี้ยซักด้วยน้ำที่อุณหภูมินะประมาณ30องศาหรือต่ำกว่า นะเพื่อไม่ให้มันร้อนหรือมันทำลายเนื้อผ้านะครับมันก็จะมี30 40 50ซึ่งก็จะบอกเอาไว้ นะครับและอีกรูปหนึ่งที่สำคัญก็คือมีรูปอ่างน้ำแล้วก็มือเนี่ย แสดงว่าเขาห้ามซักด้วยมือนะผ้านี้เพราะว่ามันอาจจะแรงเกินไปอาจจะทำให้เสื้อผ้าย่นหรือขาดอะไรแบบนี้ได้ง่าย นะครับแต่ถ้ามีรูปกระมังน้ำแล้วก็มีกากบาทเนี่ย แสดงว่าผ้านั้นห้ามซักเลยนะครับเราต้องทำความสะอาดด้วยวิธีอื่นๆนะเช่นฉีดน้ำยาอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ นะครับนะนี่นักเรียนต้องดูที่ป้ายให้ดีนะ ต่อไปในเรื่องของการซักแห้งนะครับผ้าบางตัวมันซักด้วยน้ำแบบเครื่องซักผ้าหรือซักด้วยมือไม่ได้ก็จะซักแห้ง นั้นในสัญลักษณ์ก็จะบอก นะครับเป็นรูปวงกลมนักเรียนเป็นรูปวงกลมนะครับถ้าเป็นรูปวงกลมอย่างเดียวบอกว่าสามารถซักแห้งได้ นะส่วนใหญ่ซักแห้งเรียนก็จะไปซักตามร้านนะครับถ้าใครอยากซักเองก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดี นะแต่ถ้าเป็นรูปวงกลมแล้วมีกากบาทแสดงว่าผ้าชิ้นนั้นห้ามซักแห้ง นะครับนักเรียนจำเอาไว้ด้วยนะครับเวลาเราไปดูที่เสื้อผ้าเราจะได้ปฏิบัติได้ถูกนะครับอันนี้เรื่องของการใช้สารฟอกขาวนะตามที่เขาโฆษณาอยู่เรียนจะเห็นว่าน้ำยาซักผ้าขาวน้ำยาฟอกขาวอะไรพวกนี้มันจะกำจัดคราบที่เปื้อนได้ดีนะครับจะทำให้เสื้อผ้าขาวขึ้นอะไรเหล่านี้นะครับสัญลักษณ์ก็คือรูปสามเหลี่ยมนะครับถ้ามีรูปสามเหลี่ยมธรรมดาบอกว่าใช้น้ำยาฟอกขาวได้ทุกชนิด นะเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อน้ำยาฟอกขาวมาเราต้องอ่าน รายละเอียดหรือคำแนะนำนะในผลิตภัณฑ์นั้นให้ดี นะครับถ้ามีน้ำยาฟอกขาวเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มี Cl แสดงว่าให้ใช้สารฟอกขาวนะที่เราซื้อมานั้นถ้ามันมีคลอรีนผสมเป็นองค์ประกอบอยู่ใช้ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมแล้วมีขีดคั่นหลายๆขีดแบบนี้นะครับห้ามใช้สารที่มีคลอรีนองค์ประกอบในการซักผ้าขาวนะฟอกขาวของเรา นะครับในทำนองเดียวกันถ้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็กากบาทแสดงว่าห้ามใช้ยาห้ามใช้สารฟอกขาวกับเสื้อผ้าชนิดนี้ นะครับนะตรงนี้ให้เรียนสังเกตนะ อาจจะเป็นเรื่องของการตากนะครับวิธีการตากก็มีหลายแบบนะครับมันก็ช่วยให้เรื่องของการซักผ้ารีดผ้าได้เหมือนกันนะยกตัวอย่างนะอันนี้การตากผ้าก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะสัญลักษณ์ของการตากผ้า นะครับเรียนดูถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีขีดตรงกลางเนี่ยบอกให้ตากในแนวราบนะอย่างเช่นแบบนี้นะครับนะต่อไปถ้ามีสี่เหลี่ยมแล้วมีครึ่งวงกลมเล็กๆบอกให้ตากด้วยการแขวนนะแขวนนี่หมายถึงว่าแขวนด้วย ไม้แขวนเสื้อนะเหล่านี้มันจะช่วยให้ ถนอมผ้าได้มากขึ้นนะครับหรือถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีขีดแนวตั้งนะครับก็ให้ตากด้วยการแขวนนะให้น้ำมันหยดจนแห้ง นะไม่ให้ใช้แดดเยอะเหล่านี้นะครับให้มันหยดแห้งเองนะหรือถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีขีด2ขีดตรงนี้บอกให้ตากในร่มนะไม่ควรจะไปถูกแสงแดด นะครับนะเพราะฉะนั้นนี้ตากในร่มนะเพื่อเป็นการถนอมผ้าของเรานะครับ ต่อไปเรื่องของการอบนะถ้าเรามีเครื่องซักผ้าที่มันอบได้หรือมีเครื่องอบต่างหากเนี่ย นะเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ของรูปสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะวงกลมอยู่ในสี่เหลี่ยมเรื่องของการอบแห้งนะครับนะตัวอย่างตรงนี้นะครับนะถ้ามี สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมและวงกลม นะครับแสดงว่าอบแห้งได้นะครับอบแห้งในเครื่องก็จะใช้ความร้อนเล็กน้อยนะเพื่อให้มันแห้งเร็วนะครับไม่ต้องนำไปตากนะ ต่อไปถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมและวงกลมและมีจุดตรงกลางบอกว่าอบแห้งได้ในอุณหภูมิที่ต่ำ นะเราจะสามารถที่จะปรับอุณหภูมิเรื่องของการอบได้นะครับถ้ามีจุดเดียวแสดงว่าอุณหภูมิต่ำนะครับถ้ามี2จุดแสดงว่าให้อุณหภูมิปานกลาง นะปานกลางคือร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับนะเราก็ดูที่เครื่องว่าเราจะปรับสักประมาณเท่าไหร่30องศา40องศาอะไรเหล่านี้นะครับนะส่วนถ้าเป็นรูปที่มีกากบาทด้วยตรงกลางแสดงว่าอันนี้ห้ามอบ นะครับนักเรียนต้องใช้วิธีการตากหรือผึ่งเอา นะครับ ตรงนี้นักเรียนจะได้ดูแลเสื้อผ้าได้ถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการรีดนะครับ การรีดผ้าเราจะเห็นเป็นรูปเตารีดนะครับเป็นรูปเตารีดตรงนี้นะจะเห็นในอย่างในตัวอย่างนี้นะครับเป็นรูปเตารีดนะถ้าเตารีดด้วยแล้วก็มีจุดหนึ่งจุดแสดงว่าให้รีดด้วยอุณหภูมิต่ำนักเรียนสามารถที่จะปรับได้ในเตารีดทุกเตารีดทุกอันเนี่ยนะครับจะมีการปรับอุณหภูมิได้เรียนต้องศึกษาก่อนที่จะใช้นะครับถ้าเขารีดด้วยอุณหภูมิต่ำแสดงว่าเราก็ต้องใช้ให้ต่ำถ้าเรารีดด้วยใช้อุณหภูมิสูงผ้าอาจจะย่นจะยืดอะไรเหล่านี้ นะครับแต่ถ้ามี2จุดก็ให้อุณหภูมิปานกลาง นะเราก็ต้องดูว่าประมาณเท่าไหร่ปานกลางนะประมาณสัก 70-80 นะไม่ถึง100หรือ100เศษๆอะไรเหล่านี้แล้วแต่ผ้าที่เราดูมาตั้งแต่แรกว่าผ้าชนิดไหนนะควรจะรีดด้วยไฟขนาดไหนนะครับถ้ามี3จุดก็แสดงว่าอุณหภูมิสูง นะปกติก็เป็น100ขึ้นไปเนาะแต่ถ้าเป็นเตารีดและมีกากบาทแสดงว่าห้ามรีดนะเพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้ายับย้วยเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นห้ามรีดนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นเสื้อยืดที่ทำด้วยใยสังเคราะห์เหล่านี้เราจะไม่ค่อยรีดนะครับหรือต้องใช้ผ้ารองรีด นะครับ นี้เรียนดูซินะที่เราศึกษามาแล้วเนี่ยในเรื่องของ สัญลักษณ์ในการดูแลรักษาเสื้อผ้าเนี่ยนะครับแล้วดูมาเรื่องของ การซักการรีดการตากการใช้น้ำยาฟอกขาวการอบเหล่านี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียนดูสัญลักษณ์ของเสื้อตัวนี้ซิว่านักเรียนจะดูแลรักษามันได้อย่างไรบ้าง นะครับสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเสื้อผ้านะครับครูหวังว่ามันจะได้นำเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆสำหรับนักเรียนนะครับนะอาจจะทำด้วยตัวเองหรืออาจจะไปช่วยเหลือผู้ปกครองก็ได้นะครับเรียนโตแล้วสามารถที่จะทำได้นะครับนะในเรื่องของการดูแลเสื้อผ้าวิธีอื่นๆนะครับเรื่องอื่นๆที่เราจะ เรียนรู้ต่อไปเนี่ยก็ขอให้เราได้นำไปปฏิบัติจริงๆนะครับนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ